ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังคลิปกันนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับเรื่องสยองในห้องมืดของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หลอนๆจากเรื่องสยองในห้องมืดของเรา เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ มรดก ที่ไม่มีใคร อยากรับครับ เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องราวจากทางบ้านครับ เจ้าของเรื่องเนี่ยมีชื่อว่าพี่เต๋อครับ พี่เต๋อได้เล่าให้เราได้ฟังไว้นะครับว่า ครอบครัวของเขาเนี่ย มีอยู่4คนครับ เหตุการณ์นี้ต้องเล่าย้อนไปถึงสมัยที่ตัวพี่เต๋อยังคงเรียนอยู่ตอนเด็กๆเลย ตัวพี่เต๋อบอกว่าเนี่ยมี4คนครอบครัว มีพ่อ มีแม่ มีพี่เต๋อ แล้วก็มีพี่สาว พี่สาวชื่อว่าตองครับ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยก็อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ตัวพี่เต๋อบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ประกอบอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจครับ ก็ทำให้ที่บ้านเนี่ยถ้าพูดตรงๆก็ค่อนข้างจะมีกินแหละ แล้วก็บ้านเนี่ยใหญ่โตมาได้เนี่ยคุณพ่อมักจะพูดอยู่เสมอครับว่า เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยดลบันดาลคอยทำให้บ้านเราเนี่ยประสบความสำเร็จลูกค้าเยอะก็เพราะว่าได้นั่นช่วยได้นี่ช่วย พูดตรงๆก็คือคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชื่อทางด้านนี้เป็นสายมู ส่วนตัวพี่เต๋อหรือว่า พี่ตอง หรือว่าคุณแม่เองก็ดีเนี่ยจะไม่เชื่อด้านนี้เลยนะครับแต่ก็จะไม่ขัดใจพ่อแหละเพราะว่าพ่อเป็นคนทำงานหนักเนาะแล้วก็เชื่อด้านนี้ก็ปล่อยพ่อเขาตามสบายก็เนี่ยอย่างที่บอกไปบ้านค่อนข้างใหญ่แถมมีบริษัทเป็นของตัวเอง แล้วก็ ขายค่อนข้างดีแหละครับ ทุกอย่างนี้ก็ดำเนินไปคุณพ่อก็จะเนี่ยบูชานั่นมาบูชานี่มาไว้ที่บ้านสะสมไว้ อ่ะเดี๋ยวขายนั่นได้ขายนี่ได้อ่ะก็มาไหว้ละ เดี๋ยวขายของได้ล็อตใหญ่ก็มาไหว้ละก็เป็นอย่างนี้อยู่เสมอจนกระทั่งเนี่ยช่วงเวลามันผ่านไปในช่วงที่พี่เต๋อกับพี่ตองเนี่ยใกล้จะเรียนจบครับ คุณแม่ก็เสียชีวิตครับ ซึ่งตอนนั้นคุณแม่ก็เสียชีวิตด้วยโรคอะไรบางอย่างนะครับพี่เต๋อเนี่ยก็ไม่ได้บอกไว้จากนั้นครับก็ทำให้บ้านหลังเนี้ยเหลือกันอยู่3คน ซึ่งพอเหลือกันอยู่3คนปุ๊บครับบรรยากาศภายในบ้านมันก็เงียบเหงาลงไป พี่เต๋อบอกว่าพ่อเนี่ยก็ยังคงแบบเหมือนเก็บตัวพอแม่เสียเนี่ยก็เสียใจก็เก็บตัวมากขึ้นทำแต่งานทำงานเสร็จปุ๊บกลับบ้านมาก็ไหว้ของเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าของในที่นี้มีทั้งพระครับมีทั้งเครื่องรางมีทั้งของขลังอะไรของเขาเนี่ยไม่รู้เยอะแยะไปหมด ห้องพระของบ้านเนี่ยพี่เต๋อบอกว่ามันใหญ่มากครับใหญ่แบบเหมือนเป็นห้องนอนเลยล่ะ แล้วก็เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบชั้นวางหิ้งพระใหญ่ๆด้านซ้ายด้านขวาก็จะวางเครื่องรางของขลังเต็มไปหมด คุณพ่อเนี่ยทำงานหนักอย่างเดียวกลับมาก็ไหว้พระไหว้ของขลังของเขาไปไม่ค่อยยุ่งกับลูก ทำให้ลูกสองคนเนี่ยก็ เหมือนแบบจัดการตัวเองครับใช้ชีวิตของตัวเองไปจนกระทั่งเรียนจบก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าผูกพันกับคุณพ่อมากนักก็แยกย้ายกันไป พี่ตองเนี่ยจบไปก่อนหน้าละก็ไปมีแฟนแต่งงานมีลูกย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งตัวพี่เต๋อเนี่ยพอเรียนจบ ก็หางานทำ พอหางานทำก็ไปซื้อบ้านเป็นของตัวเองซึ่งบ้านทั้ง3หลังนะครับบ้านพี่เต๋อบ้านพี่ตองบ้านคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากกันมากนัก แต่ทุกคนเนี่ยก็ยังมีการไปมาหาสู่ยังกินข้าวด้วยกันบ้างเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งซึ่งคุณพ่อเองก็อย่างที่บอกไปครับก็ไม่ได้มีเรื่องราวให้พูดคุยกันมากนักแต่ก็จะมีถามไถ่ลูกด้วยความเป็นห่วงด้วยความรัก แต่ก็มันก็ไม่ได้สดใสเหมือนตอนที่แม่อยู่ แล้วหลังจากนั้นเองครับช่วงเวลามันก็ผ่านไปตัวพี่ตองตัวพี่เต๋อเนี่ยก็ขมักเขม้นกับการทำงานสร้างเงินครับ ไม่ได้กลับมาช่วยดูแลพ่อเท่าไหร่พ่อก็ทำงานหนักครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับ คุณพ่อก็อายุเยอะ แล้วก็เสียชีวิตครับ พี่เต๋อบอกว่าพอพ่อเสียชีวิตเนี่ย พี่เต๋อกับพี่ตองก็จะต้องกลับมาจัดการ หลายๆอย่าง เริ่มจากพิธีศพของคุณพ่อ ก็จัดที่บ้านนั่นแหละเพราะว่าบ้านพ่อก็เป็นบ้านหลังใหญ่เพื่อนบ้านเอ่ยคนรู้จักเอ่ยก็จะได้มาถูกที่ถูกทาง ก็ในช่วงการจัดงานศพครับตัวพี่เต๋อก็บอกว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดมากมาย ทั้งที่มีคนบอกว่าเห็นคุณพ่อบ้างก็ดี ทั้งที่พี่ตองเนี่ยก็ฝันถึงคุณพ่อครับ คือคุณพ่อเนี่ยก็เหมือนยังมีห่วง ตอนนั้นเองก็ไม่มีใครครับตีความได้ว่าพ่อเนี่ยพยายามจะสื่อสารอะไรกันแน่จนกระทั่งเนี่ยวันผ่านไปเวลาผ่านไปจนใกล้จะเสร็จพิธีงานฌาปนกิจแล้วเนี่ยตัวพี่เต๋อบอกว่าคืนสุดท้ายที่ มีการสวดศพเนี่ยครับพี่เต๋อเขาฝันถึงพ่อ เหมือนพ่อจะมาบอกว่าให้ดูแลข้าวของภายในบ้านเนี่ยให้ดีและที่สำคัญเนี่ยพวกเครื่องรางของขลังพวกพระของเขาเนี่ย ให้จัดการเก็บไว้อย่าให้เสียหายอย่าเอาไปทิ้ง เก็บไว้ที่ลูกก็ได้หรือว่าเก็บไว้ที่พี่สาวก็ได้คุณพ่อมาบอกพี่เต๋อแบบนั้น พี่เต๋อก็ ได้ยินมาแบบนั้นตอนแรกก็ชั่งใจอยู่แล้วครับก็อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าเขาอาจจะฝันไปเองก็ได้แต่ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปพ่อเป็นคนที่เคารพบูชาแล้วก็เชื่อเรื่องพวกนี้มากๆก็ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้คิดอะไรปล่อยให้เวลาผ่านไปจนเสร็จพิธีงานทั้งหมด เมื่อเสร็จพิธีงานทั้งหมดครับการจัดการก็ยังไม่เสร็จสิ้นเพราะว่าคุณเต๋อกับพี่ตองเนี่ย ยังจะต้องจัดการในส่วนของบ้านครับของชิ้นไหนเก็บไว้ของชิ้นไหนทิ้งของชิ้นไหนขาย หรือว่าบ้านหลังนี้จะเอายังไงต่อ จะเก็บไว้ปิดตายเอาผ้าพลาสติกมาคลุมไหมหรือว่าปล่อยเช่าหรือว่าจะขายหรือว่าจะทำยังไงดี ก็ปรึกษากันไปก็ไม่ได้ความอะไรมากนะครับก็เลยคิดว่าอะ ถ้าอย่างนั้นไหนๆเราลางานมาละสองพี่น้อง ก็มาอยู่ที่บ้านนี้ก่อนสัก3วัน เพื่อเคลียร์ของด้วยเพื่อจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ไม่อยากให้ทิ้งไว้ ให้มันเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ก็เป็นต้นเหตุให้สองพี่น้องครับคุณเต๋อคุณตองได้เข้ามาอยู่ที่บ้านเดิมที่เขาเองเนี่ยก็เคยอยู่มาตั้งแต่เด็ก ก็พอย้ายเข้ามาอยู่ครับตัวพี่ตองเนี่ยก็ไม่ได้พาสามีและลูกมาด้วยนะครับส่วนตัวพี่เต๋อเนี่ยอยู่คนเดียวมีแฟนแต่ก็ไม่ได้ชวนแฟนมาด้วยก็อยู่บ้านหลังเนี้ย ก็คอยเคลียร์ของไปครับในวันแรกเคลียร์อะไรพวกอาหารของกินที่อยู่ในตู้เย็นที่อยู่ตู้กับข้าวก็ดีอันไหนกินอันไหนเก็บอันไหนทิ้งก็ค่อยเคลียร์ไปครับโต๊ะไหนเก้าอี้ไหนใช้ไม่ใช้อันไหนขายอันไหนพังชำรุดเอาไปทิ้ง ก็พยายามไงครับไล่เคลียร์ของไปเคลียร์ของไปในแต่ละวัน จนกระทั่งเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดีครับ พวกโต๊ะพวกชามพวกอะไรเนี่ยถูกพลาสติกคลุมเกือบทั้งบ้านแล้วล่ะ วันสุดท้ายครับตัวพี่เต๋อเนี่ยก็ยังมานึกถึงครับตอนที่ตัวเองฝันถึงคุณพ่อ แล้วก็เล่าเหตุการณ์เนี่ยให้พี่ตองฟัง บอกพี่ตองว่าพี่ พ่อมาเข้าฝันตอนที่งานพิธีอ่ะ พูดถึงเรื่องพระของแกเนี่ยพวกเครื่องรางของแกเนี่ยเราจะเอายังไงดีเพราะว่าเหมือนว่าพ่อเนี่ยไม่อยากให้ทิ้งไม่อยากให้ทำลายไม่อยากให้ปล่อยไว้ เอางี้ไหมเราแบ่งกันเอากลับบ้านไหมเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ที่เนี่ยเดี๋ยวก็เสื่อมโทรมเดี๋ยวก็พังเพราะบ้านเนี้ยไม่มีคนมาดูเพราะตอนนั้นคุยกันเรื่องบ้านเสร็จแล้วนะครับว่าบ้านหลังนี้อาจจะไม่ขาย เสียดายเพราะเป็นบ้านของพ่อแต่จะปล่อยให้เช่าเนี่ยก็กลัวว่าคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยจะทำพังทำเละ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละพอมีลูกมีหลานพออยากมารวมพี่น้องรวมญาติก็ค่อยมาเปิดบ้านหลังนี้ที ก็ตกลงกันแบบนั้นแต่ส่วนเครื่องรางของขลังเนี่ยจะทิ้งไว้ก็ไม่ได้มันเป็นของที่พ่อรักจะแบ่งกันไปในแต่ละบ้าน ก็รู้สึกว่ามันเยอะครับเหมือนที่บอกจริงห้องมันใหญ่มากและของเนี่ยพระเอ่ยเครื่องรางของขลังมันเต็มไปหมด ก็คุยกับพี่ตองว่าเอายังไงดี พี่ตองบอกว่าถ้าเป็นพระเนี่ย พี่เขาอะโอเค แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องรางเป็นพวกของขลังเนี่ยพี่ตองอะไม่ค่อยโอเค เพราะแกเนี่ยก็จะเหมือนมีความกลัวๆนิดๆ ถ้างั้นก็มานั่งดูเข้าไปในห้องเนี่ยครับก็โอ้โหมันเต็มไปหมด คุณเต๋อก็เสียดายครับถ้าเกิดจะทิ้งไว้ก็เสียดายมันเป็นของที่พ่อรักไงแกเก็บไว้ตั้งนานตั้งแต่พี่เต๋อพี่ตองเนี่ยจำความได้ ก็ถ้าอย่างนั้นอะพี่ตองเนี่ยเอาไปเฉพาะส่วนที่พี่ตองเนี่ยพอไหวละกันเอาพระเอาอะไรไปก็ได้ถ้าอย่างนั้นพวกเครื่องรางพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปเองก็แบ่งๆกันครับ พระเอ่ยเครื่องรางเอ่ยของขลังเอ่ยยันเอ่ยคือเต็มไปหมดเรียกได้ว่าใส่กระเป๋าเนี่ยคือเป็นกระเป๋าเดินทางได้เป็นใบๆเลย2ใบคนละใบเลย แล้วจากนั้นครับสองพี่น้องก็ แยกย้ายกันครับบ้านของพ่อเนี่ยก็ถูกปิดไว้ ข้าวของเนี่ยบางส่วนก็ทิ้งไว้ที่บ้านหลังนี้เอาพลาสติกคลุมเอาของมาเก็บเอาลังมาเก็บ อีกส่วนหนึ่งที่ยังใช้ได้ที่ยังดีอยู่อะพวกเก้าอี้อันไหนที่ดีๆอะย้ายไปบ้านพี่ตองไหมเผื่อได้ใช้เอาไปบ้านพี่เต๋อไหมเผื่อได้ใช้ ก็แบ่งกันไป ส่วนพระเครื่องของขลังเนี่ยก็แบ่งกันไปตามที่บอกไว้ครับพี่ตองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอาไปน้อยนะครับก็ไปเยอะเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระ ของพี่เต๋อนี่ก็มีทั้งพระมีทั้งเครื่องรางมีทั้งของขลังมีทั้งยันแหละ พี่เต๋อก็หิ้วกลับมาครับขนขึ้นรถมาเต็มรถอะครับทั้งของใช้ทั้งเครื่องรางทั้งอะไรพวกนี้เต็มรถ ขับไปจนถึงบ้านของตัวเองครับก็ทำการ แยกของแล้วก็จัดของเนี่ยเข้าตามโซน ตามส่วนที่ตัวเองจัดไว้อะโซฟาที่เอามาจากบ้านพ่อไปไว้ตรงนี้นะเก้าอี้อะจานชามที่อันไหนสวยๆตัวเองชอบเอามาใช้ก็ไปเก็บไว้ในครัว พวกเครื่องรางของขลังก็เอาไปไว้ในห้องพระ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าห้องพระของพี่เต๋อเนี่ยบ้านพี่เต๋อเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นห้องพระแบบน้อยๆเลยครับแค่พอเข้าไปแบบกว้างสักประมาณเมตรครึ่ง คูณ2เมตรอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้ของที่เอามาจากบ้านพ่อเนี่ยมันก็จะเต็มไปหมดนะครับแน่นไปหมดเลยอยู่ในโซนนั้นมีโต๊ะวางพระเนาะก็จะเป็น ชั้นชั้นชั้นวางไปของขลังหาโต๊ะเล็กๆมาวางเพิ่มวางแน่นไปหมดเปิดประตูห้องไปนี่คือเต็มเลย แล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นนะครับตัวพี่เต๋อก็ไม่ได้จัดการอะไรต่อทั้งสิ้น จากนั้นตัวพี่เต๋อเนี่ยก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ แต่พอเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยตัวเขาก็มีความรู้สึกว่ามันแปลก จากบ้านเนี่ยที่เคยอยู่คนเดียว แฟนไม่ได้อยู่ด้วยนะครับมาอยู่เป็นครั้งเป็นคราวก็รู้สึกว่าเหมือนบ้านเนี่ยมันแน่น บ้านของพี่เต๋อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ของบ้านเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กนะครับในตัวบ้านเนี่ยมี3ห้องนอน2ห้องน้ำบ้านเป็น2ชั้นครับ ด้านล่างมีห้องนอน1ห้อง ชั้นบนมีห้องนอน2ห้องกับ1ห้องน้ำตัวเขาเองเนี่ยเดิมทีอยู่คนเดียวมันก็โล่งครับ แต่รู้สึกว่าหลังจากที่เอาข้าวของพ่อมาอยู่ตอนนั้นก็คิดนะครับของมันอาจจะเยอะขึ้นบ้านมันเลยแน่นมีโต๊ะมีเก้าอี้เอามาอีกต่างหากเอาของมาไว้ห้องพระอีกต่างหากนู่นนี่นั่นจานชามอีกมันน่าจะดูแน่น แต่มันก็อธิบายได้ไม่ถูกพี่เต๋อบอกว่ามันเหมือนมีคนอาศัยอยู่ด้วยแบบเยอะมาก ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ยังใช้ชีวิตตัวเองไปตามปกติ แล้วก็เงียไปพร้อมกับความอึดอัดที่รู้สึกว่ามีคนอยู่ในบ้าน อยู่อย่างนั้นได้สัก อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ตัวพี่เต๋อบอกว่าเขาก็ใช้ชีวิตเนาะหลับในบ้านตัวเองเนี่ย หลับแล้วก็ฝันถึงพ่อ เหมือนพ่อเข้ามาสื่อสารสักอย่างหนึ่งเขาเนี่ยจับใจความได้ประมาณว่า เอาของของพ่อมาแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เอามาแต่จะต้องดูแลจะต้องบูชาด้วย พี่เต๋อก็ตื่นขึ้นมาอีกวันครับก็คิดว่าเอ๊ะ มันจะเป็นความจริงหรือเปล่านะหรือว่าแค่ฝันไปแต่ด้วยความที่อย่างบอกไปครับพี่เต๋อพี่ตองเนี่ยไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย คิดว่าตัวเองอาจจะคิดมากและเก็บไปฝันด้วยซ้ำไม่ได้คิดว่าพ่อจะมาเข้าฝันด้วยซ้ำนะครับ ก็ปล่อยทุกอย่างผ่านไปครับ แต่พอปล่อยทุกอย่างผ่านไปเนี่ยเข้าสู่อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3พี่เต๋อบอกว่ามันเริ่มหนักขึ้นครับ บางครั้งเนี่ยรู้สึก ไม่ได้แค่รู้สึกอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยมันได้ยินด้วย มีคนเดินขึ้นลงบันได มีคนเดินอยู่ชั้น2ในขณะที่พี่เต๋ออยู่ข้างล่าง บ้านของพี่เต๋อนะครับอย่างที่บอกเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ ถ้าเดินเข้ามาจากหน้าบ้านเลยนะครับตรงเข้ามาเสร็จปุ๊บโรงจอดรถจะอยู่ซ้ายมือของบ้าน แล้วก็ขึ้นบ้านทางด้านขวาเข้าไปก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นเนี่ย เดินตรงไปซ้ายมือจะมีประตูครับเปิดไปเป็นห้องนอนชั้นล่าง แล้วถัดจากประตูห้องนอนไปเนี่ย มี2โซนโซนทะลุไปด้านหลังก็เป็นครัว กับห้องน้ำด้านล่าง ในระหว่างประตูห้องนอนกับประตูครัวเนี่ยจะมีบันไดเดินขึ้นไปชั้น2ครับพอขึ้นบนบันไดเสร็จปุ๊บก็จะเจอห้องน้ำและแยกซ้ายขวาเป็นห้องนอน2ห้อง ห้องพระเนี่ยจะอยู่ตรงชั้น2นั่นแหละ โดย ชั้น2จะมีห้องหนึ่งที่เป็นห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งห้องเล็ก แต่พื้นที่2ฝั่งเท่ากันฝั่งที่เป็นห้องเล็กเนี่ยเล็กเพราะว่าจะถูกแบ่งจะถูกหั่นแบ่งครับแบ่งพื้นที่ให้เป็นห้องพระ ห้องพระเนี่ยจะอยู่ฝั่งทางหน้าบ้าน ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับห้องพระอยู่ฝั่งหน้าบ้านด้านขวามือ ถัดเข้าไปจากห้องพระจะเป็นห้องนอนเล็ก จากนั้นตรงกลางจะเป็นห้องน้ำฝั่งซ้ายเป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งพี่เต๋อก็นอนในห้องนอนใหญ่เนี่ยทุกวัน บางครั้งเขานั่งดูทีวีอยู่ห้องรับแขกด้านล่าง ได้ยินเสียงคนเดินไปมาที่ชั้นสอง บางครั้งนอนอยู่ที่ชั้นสองได้ยินเสียงคนขึ้นลงบันได เป็นอย่างนี้ประจำครับ แต่ตัวเองเนี่ยก็เริ่ม เอะใจแต่ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นสิ่งที่ทำก็คือเอากล้องวงจรปิดครับมาติดในบ้านของตัวเอง ก็ดูบ้างแอบดูบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่มันผิดปกติ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปครับจนเข้าเป็นเดือน พอเข้าสู่เดือนหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองฝันร้ายครับ ฝันว่าในบ้านเนี่ยมีคนเยอะไปหมดตัวเองนอนอยู่บนเตียงครับ เห็นคนเดินไปมาในห้องนอนประตูที่เปิดไว้ปลายเท้าก็เห็นว่ามีคนเดินผ่านไปมาที่ระเบียง เป็นอย่างนี้ตลอด แก้ไขยังไงก็ไม่ได้ รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มจะแปลกละ จะต้องทำยังไงดีตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอะลืมไปเลยเรื่องที่พ่อมาเข้าฝัน แค่รู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย ก็ไปหาน้ำมนต์ไปหาอะไรมาครับจากที่ไม่เชื่อนะครับก็เอาน้ำมนต์มาพรมเองก็ดี หรือว่าเอาสายสิญจน์มาเอาพระองค์ใหม่มา ตอนนั้นก็ไม่ทันคิดอะไรครับตอนที่เอาพระองค์ใหม่มาเนี่ยก็เปิดห้องพระเข้าไปจะเอาพระวาง คิดขึ้นมาได้โอ้โหเต็มเลยในห้องพระ เพราะเอามาจากบ้านของพ่อ แล้วยังไงดีเนี่ย เราต้องจัดการอะไรยังไงกับตรงนี้ ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เอาพระองค์ใหม่เนี่ยวางเพิ่มเข้าไปอีก ตัวเองก็กลับมาใช้ชีวิตแต่กลับกลายเป็นว่าทีเนี้ยพอเอาพระองค์ใหม่เข้ามาวาง เหมือนว่าบ้านเนี่ยโอ้โหมัน คลื้นเครงครับใช้คำแบบนี้เลย เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่มัน จากเมื่อก่อนแค่ได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆแค่รู้สึกว่าอึดอัดณตอนนี้มันเต็มไปหมดครับนั่งอยู่เหมือนคนวิ่งเล่นบนบ้านเลยครับ นอนอยู่เหมือนคนวิ่งเล่นข้างล่างขึ้นลงบันได ลามไปจนถึงสนามบริเวณรอบบ้านก็เหมือนแบบมีคนเดินแหวกหญ้าเหยียบใบไม้คือมันแน่นบ้านเต็มบ้านไปหมด ตอนนั้นตัวพี่เต๋อบอกครับว่ามันไม่ใช่แค่นั้นครับมันเริ่มมีปัญหาลามไปถึงส่วนอื่นๆ ก็คือตัวเขาเองเนี่ยบางครั้งก็เจ็บเล็กๆน้อยๆครับตกบันได เพราะเหมือนว่ามีคนผลักครับกำลังเดินลงอยู่เนี่ยเหมือนมีคนดันหลังตัวเองก็ตกบันไดเจ็บขา ขับรถจะออกไปหน้าบ้าน เอารถเนี่ยไปชนกับรั้วเพราะตอนแรกเห็นว่ารั้วเปิดสุดแล้วแต่พอถอยถอยไปเอ้าท้ายรถชนรั้วรั้วเปิดไม่สุด แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเยอะมากข้าวของตกแตกบางทีตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ด้วยซ้ำครับวางแก้วน้ำไว้ในห้องครัวเนี่ย นั่งดูทีวีอยู่อยู่ๆได้ยินเสียงแก้วตกแตกซึ่งมันแปลกมากเพราะเขาเองก็ไม่ได้วางริมหรือว่าเสี่ยงจะตกสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยง ลมก็ไม่มีบ้านก็ปิดไว้ มันทำให้ตัวพี่เต๋อเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆมันเกิดขึ้นจากอะไร ตัวเขาเองเนี่ยก็นึกถึงคำของพ่อครับตอนนั้นนึกถึงคำของพ่อว่า เอาเขามาเนี่ยต้องดูแลเขาด้วย ก็ คิดครับว่าอ่ะอาจจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าเราไปรับของของพ่อมาเนี่ย แล้วไม่ดูแลไม่จัดการอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้แผลฟกช้ำเต็มตัวครับขาเนี่ยพลิก พันต้องพันขาเลยเพราะว่าตกบันได ก็ ไม่รู้อีกว่าเอ้ยจะต้องดูแลยังไงนะ หรือว่าจะมีวิธีการยังไงเราเองก็เป็นคนที่ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เจอเยอะก็เลยเชื่ออยากลองดูสักหน่อย ตัวพี่เต๋อก็เลยไปหาวิธีครับ โทรไปหาพี่ตองเองก็ดีจำได้ไหมเมื่อก่อนพ่อเขาทำยังไงบ้างเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พี่ตองฟังในขณะที่พี่ตองบอกว่าฝั่งพี่ตองไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับเพราะพี่ตองเนี่ยเอาไปแค่พระไม่ได้เอาเครื่องรางอะไรไป ตัวพี่เต๋อก็เนี่ย พี่ตองก็จำไม่ได้พี่เต๋อก็ถามเอ๊ะนึกพยายามนึกยังไงก็นึกไม่ออก ก็ท้ายที่สุดครับตัดสินใจ ลองไปหาพระดู ซึ่งพระท่านก็ เหมือนแบบรู้อะครับโอ้ก็บอกเลยว่าเต๋อโยมเต๋อ คนตามมาเต็มเลยนะตอนที่ไปเจอครั้งแรกนะครับ พี่เต๋อเนี่ยยังไม่ทันเล่ารายละเอียดให้ฟังพระบอกว่าคนน่ะตามพี่เต๋อมาเพียบเลยพี่เต๋อก็ตกใจว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเขาตามมาจากไหนยังไง ก็ เต๋อเนี่ยไปรับเขามาแล้วไม่ดูแลเขาหรือเปล่า เหมือนเขาตามมาแล้วเขาก็เหมือนโกรธแหละเพราะเราไม่ดูแลเขาเลยไง พี่เต๋อก็นึกถึงคำของพ่ออีกที่พ่อมาเข้าฝันมันน่าจะเป็นความเป็นไปได้น่าจะเยอะแล้วล่ะก็เลยถามพระอาจารย์ครับว่าผมต้องทำยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้ผมไปรับมาเพราะพ่อเนี่ยเสียชีวิตผมก็เลยรับมาเป็นของที่พ่อรักผมไม่อยากทิ้ง พระท่านก็แนะนำครับว่าทำอย่างนี้เอาของมาทำแบบนี้ไหว้ในวันนี้ ทำแบบนี้นะหลังจากนั้นเองครับพี่เต๋อก็ทำตามทุกอย่างครับ ตามที่พระท่านบอก กลับกลายเป็นว่าบ้านที่เคยดูอึดอัดเนี่ย ตอนนี้มันสบายขึ้น แล้วการทำงานสิ่งต่างๆรวมไปถึงชีวิตของพี่เต๋อครับมันเหมือนดีขึ้น ดีขึ้นแบบแปลกมากพี่เต๋อบอกเขาเองก็ทำงานมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันณตอนนั้นมันดีขึ้นเหมือนก้าวกระโดด ตำแหน่งก็ได้เลื่อนเงินเดือนก็ได้ขึ้น เขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย จากคำที่พ่อเคยพูดว่าบ้านของเราอ่ะดีขึ้นได้เพราะสิ่งพวกนี้ ตอนนั้นเองตัวพี่เต๋อเนี่ยเริ่มที่จะเชื่อครับ แล้วก็ระลึกถึงพ่อของเขา และในคืนนั้นเองครับพี่เต๋อก็บอกว่าพ่อของเขาเนี่ยมาเข้าฝัน ซึ่งมันเป็นครั้งสุดท้ายครับที่พี่เต๋อเนี่ยเห็นพ่อ ในตอนนั้นน่ะพ่อเหมือนมาลาครับมาในลักษณะที่ดีก็คือยิ้มแย้ม แล้วก็โบกมือลาพี่เต๋อไม่ได้พูดอะไรสักคำนะครับตัวพี่เต๋อเนี่ยตื่นมาถึงกับน้ำตาไหลครับโทรไปบอกให้พี่ตองฟังพี่ตองเองก็รู้สึก คิดว่าพ่อน่าจะไปสบายแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องให้เต๋อเนี่ยดูแลข้าวของ พวกนั้นของพ่อต่อไป แล้วก็ หลังจากนั้นครับตัวพี่เต๋อเนี่ยก็กลับกลายเป็นอีกคนนึงครับจากคนที่ไม่เคยมีความเชื่อทางด้านนี้เลย ตอนนั้นเองก็มีความเชื่อขึ้นมาแล้วก็ดูแลของพวกนั้นเป็นอย่างดีครับซึ่งพี่เต๋อเองเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าถ้าเขามีลูก ของพวกนี้แหละ ก็จะกลายเป็นมรดกให้ลูกของเขาครับ